สูงสุดเลยนะ
อ่ามันมันชัดไหมล่ะ
ครับ
เอ๊หัวอยู่ตรงไหนนะ
อันนี้คือกดถ่ายเลยใช่ไหม
ฮะ
เนี่ย
อ่าถ้าสีแดงขึ้นถ่ายแล้ว เดี๋ยวนะ ต้องดูหัวอ๋อเห็นละเนี่ย ซี่นะจะต้องดูว่าหัวหูมันอยู่ไหนเนี่ยถ้าบีอีจะหูเลยว่าหูอยู่ไหน แต่กดเองมันแนะนำนะเจ้า
อืมมันบอกให้ออกอ่ะ
เออเขาเขาแม่นเขาบอกหูว่าหูมันอยู่ไหนอ่ะ เนี่ยตอนนี้เขาหูละเนี่ย เก็บก่อน
ขีดขีด
จิตจิตนิดนึงเนาะอืม
ครับ
เนี่ยบอกไว้ใจ ไม่ไม่ไว้ใจไอ้ไม้คัตเติ้ลบัตเนี่ย มือนี่ดีที่สุดเขาจะหู้น้ำหนักเนาะ มาละ ออกดีๆนะจ๊ะออกดีๆงามๆนะจ๊ะ เจ็บก่อน
อืมไม่เจ็บ
บาดเจ็บ อันนี้ลักษณะเหมือน สีขาวๆแฟนมาดูได้นะ อันนี้เป็นใหม่อยู่ เป็นซีดใหม่อยู่ ถ้าสีขาวอยากบางคนเหลืองดำแล้วแต่ นี่เป็นซีดไขมัน
อืม ตะวันกินข้าวเยอะอะ
ฮะ
น้ำลายไหลเลย
<laughs> น้ำลายไหล น้ำลายไหลนี่คืออะไรหิว <laughs> อย่าบีบบ้างใช่ไหม